การแข่งขันกีฬาซีเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีปัญหาในหลายๆด้านนะที่นักกีฬาไทยต้องไปเผชิญนะครับก็อย่างเช่น เอ่อเรื่องการขนส่งเรื่องการ
อืม
อ่าส่งนักกีฬาไปสนามแข่งขันเนี่ยมีปัญหากันเยอะพอสมควรเลย
รถใช่ไหมคะ
อย่างทีมกรีฑาไทยเนี่ย คือพอลงมารอรถแล้วเนี่ยก็ต้องรอถึงสองชั่วโมงนะกว่าจะมีรถมารับนักกีฬาเนี่ย
โอ้โฮ
โอ้โหแล้วขึ้น
อ๋อ
แล้วนักกีฬาเราจะไม่เพลียกันเหรอคะเนี่ย
ไปเนี่ย ใช่ก็นั่งรออยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมกันอย่างนั้นนะครับแล้วก็
อ๋อ
นั่งขึ้นรถไปยังเจอรถคันเล็กๆนะครับนั่งเบียดเสียดกันบางทีเอารถ
ค่ะ อืม
สิบห้าที่นั่งให้คนสามสิบคนขึ้นไปอย่างนี้
โอ้โฮ
มันก็มีปัญหานะ
ก็เจ้าภาพ
ครับ
เจ้าภาพเนาะ
ก็
<chuckles>
ครับ ก็
อืม
หลายๆชนิดกีฬาของไทยก็ต้องปรับแก้ปัญหากันเองนะอย่าง
อืม
กรีฑาเนี่ยทาง ผู้ผู้จัดการทีมชาติไทยเนี่ยพลตำรวจตรีสุภวนัทอาริยะมงคลเนี่ยก็ไปติดต่อกับ
ค่ะ
กองทัพ สถานทูตทหารให้เตรียมรถมาเตรียมไว้เลย
อืม
ว่าถ้าถ้าวันไหนเจ้าภาพไม่มีรถอะไรเงี้ยจะได้ไปสนามแข่งขันทันไปสนามซ้อมได้ได้ตรงเวลาเพราะว่ามันจะส่งผลต่อการแข่งขันอย่างมากเลยถ้าวันไหนรถมาไม่ทันไปแข่งขันช้าเนี่ยก็ มีปัญหากับทีมก็เตรียมแก้ไขกันไปนะ
ครับ
ทีมฟุตซอลไทยก็เจอเหมือนกันสำหรับสำหรับ
อืม
รถอัดแน่นเนี่ย ก็ถ่วงกับเจ้าภาพไปแล้วนะครับ
ค่ะ
มาสำหรับ
โอ้โฮ
ผลการแข่งขันของทีมนักกีฬาไทยเนี่ยก็
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ?
เมื่อเมื่อวานนี้กรีฑาเนี่ยวิ่งสองร้อยเมตรชายเนี่ยภูริพลบุญสอนเนี่ย เป็นวัยสิบหกปีเองนะจากสมุทรปราการเนี่ยทำสถิติใหม่ตั้งแต่รอบคัดเลือกเลยนะ ยี่สิบจุดสี่หนึ่ง วินาทีแล้วก็รอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็ทำสถิติใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็น ยี่สิบจุดสามเจ็ด วินาทีโอ้โหก็ถือว่าเป็นนักกีฬาดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะครับในกีฬาซีเกม ซีเกมครั้งนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ ภูริพลเนี่ยยังเหลือแข่งหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรอีกนะก็ยังมีลุ้นได้ทั้งสองเหรียญทองเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทีมผลัดผสมสี่คูณสี่ร้อยเมตรของไทยนี่ก็ คว้าเหรียญทองได้เช่นกันนะครับ
อืม นะ
หลายชนิดกีฬาก็ทำเหรียญทองกันได้เยอะนะ
ค่ะ
อย่างแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องที่น่าเสียดายคือคิรินตันติเวชเนี่ยลูกครึ่งไทยอเมริกันเนี่ย
อาใช่ได้ยินข่าวอยู่
ครับเป็นเจ้าของสองเหรียญทองซีเกมครั้งที่แล้วนะที่ฟิลิปปินส์
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้คิรินมีอาการบาดเจ็บล่าสุดเนี่ยรักษาหายไม่ทันครับ
อืม ค่ะ
ต้องถอนตัวจากการแข่งขันวิ่ง ห้าพัน เมตรและ หนึ่งหมื่น เมตรไปเป็นที่แน่นอนแล้วแหละ
อืมน่าเสียดายนะคะ
ก็เท่ากับว่า
เสียดายมาก
ไทยอาจจะได้เหรียญทองลดน้อยลงไปสองเหรียญเลยว่าเพราะว่าคิรินเนี่ยเขาเป็นตัวเต็งอยู่แล้วแหละ
อืม
สำหรับ
อืม
วิ่งระยะไกลเนี่ยครับก็น่าเสียดายนะอาจจะลดไปสองเหรียญทอง
ค่ะแต่ อืม
อืม
แต่เห็นบอกมีดาวรุ่งน้อง
มาที่
สิบหก ปี ที่ได้เหรียญทองเมื่อวาน
ใช่
น่าจะมีลุ้นในเหรียญอื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ?
ใช่ครับก็น่าจะมีลุ้นนะครับเป็นพวกระยะสั้นนะครับ
อ๋อ
ก็ยังมีลุ้นร้อยเมตรกับสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรกับอีกกับทีมไทยอีกนะครับ
อืม
ส่วนทีมฟุตบอลชายไทยเนี่ยก็ลงสนามนัดสามชนะกัมพูชาไปนะขาดลอยเลยนะห้าต่อศูนย์
สนุกมาก ค่ะ
ส่วนผลอีกคู่เนี่ยมาเลเซียเสมอกับสิงคโปร์สองต่อสองทำให้สถานการณ์ในกลุ่มนี้เนี่ยมาเลเซียนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะมีเจ็ดคะแนนตามด้วยทีมชาติไทยอยู่อันดับสองมีหกคะแนนนะครับสำหรับนัดสุดท้ายของกลุ่มเนี่ยทีมชาติไทยจะเจอกับลาว วันที่สิบเก้า วันที่ สิบหก พฤษภาคมเวลา สิบเก้า
ค่ะ
นาฬิกานะ
ค่ะ
ครับ ก็ไทยต้องการเพียงแค่เสมอกับลาวก็จะผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วแหละ แต่ต้องดูว่าเข้ารอบไปเนี่ยจะเจอกับ เจ้าภาพเวียดนามหรือเปล่านะ ซึ่งมาโน่โพกิ้งผู้ฝึกสอนของทีมไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็บอกเลยว่าการจะเข้ารอบต่อไปจะเจอกับทีมไหนก็ได้ แต่เราอาจจะต้องเจอกับเวียดนามนั่นนั้นเกือบจะแบบห้าสิบห้าสิบเกินห้าสิบแล้วแหละ
อืม แล้วถ้าเราลุ้นนะคะว่า
<laughs> ก็ไทยก็ไม่กลัวแล้วนะ
แต่ถ้าเราเป็นแชมป์
อืม
แชมป์กลุ่มล่ะคะ สมมติว่าเราชนะลาวหลายลูกอย่างเงี้ย เราเป็นแชมป์กลุ่มนี่มีโอกาสยังจะเจอเจ้าภาพเวียดนามอยู่ไหมคะ
ก็ต้องดูอีกทีนะว่าเจ้าภาพเวียดนามเขาจะเป็นแชมป์กลุ่มหรือเปล่าด้วยแต่ก็น่าจะเป็น
อืม อ่า <chuckles>
<laughs> ก็แต่มาโน่เขาบอกว่าเขาไม่กลัวหรอกจะเจอใครก็เจอได้
ถ้าเขามีเขามีเขามีชุดนำโชค
รอบตัดเชือกเนี่ย อืม
ใช่ไหมคะ มาโน่
อ่าครับผม
ค่ะ ยังไงก็ต้องมาลุ้น
ก็
ลุ้นแชมป์กลุ่มหรือไม่ของไทย
ก็มั่นใจว่าชนะได้ทุกทีมอ่ะ
อ
ครับผมื
มแล้ว
นะมีมีมีหวังไหมว่า
อ่ะ
ว่าทีมไทยของเราจะได้เป็นเจ้าเหรียญทองในรอบนี้
อืม
ผมว่ามีมีมีหวังอยู่นะ แต่ว่ามันก็ยัง กระทั่งกระแทกนิดหน่อยจากจากแมตช์แรกที่เราแพ้ไปไง
อ๋อ
ก็แต่แล้วหลังๆแล้วก็ถล่มทีมอื่นๆเขาไปหมดนะก็ไปดูอีกว่ารอบตัดเชือกเนี่ยจะกลับมาเล่นได้ดีเหมือนนัดสองนัดสามที่เราเล่นหรือเปล่าเนาะ
เหมือนอืม เพราะว่าดูเหมือนว่า เอ่อ จากการที่เรารวมทีมกันแค่วันสองวัน แต่เหมือนตอนนี้เริ่มเข้าขากันมากขึ้น ความเป็นไปได้น่าจะสูงขึ้นไหมคะ
อ่าเริ่มเข้าข่ายแล้วครับ ครับผมน่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์ได้นะครับก็จะมีสูง
อืม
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 อืม เห็นบอกกีซีเกมรอบนี้นี่คือนอกจากอุปสรรคที่เจ้าภาพมีให้กับทีมชาติไทยแล้ว
นะ อ่า
มีกีฬาอื่นๆอย่างคิกบ็อกซิ่งที่บัวขาวบัญชาเมฆนี่พาไป
ใช่
สู้เลยเห็นว่ามีแต่ว่าก็มีเหมือนมีปัญหากับกรรมการหรือการให้คะแนนด้วยใช่ไหมคะ แต่ไทยก็ยังคว้าเหรียญทองมาได้
ก็ คิกบ็อกซิ่งเนี่ยบัวขาวคว้าพาทีมเนี่ยคว้าไปได้หลายเหรียญทองนะแล้วก็มีเหรียญติดมือกันทุกคนเลยนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะสำหรับคิกบ็อกซิ่งอ่ะ
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
คือบัวขาวเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นการกติกาคิกบ็อกซิ่งของซีเกมจะต่างจากอ่าอ่าพวกอาชีพนิดนึงก็คือซีเกมมันต้องต่อยเป็นชุดถึงจะได้คะแนนไงเขาก็ปรับ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
การ สอนนักกีฬาให้เป็นอ่าเพื่อให้ได้คะแนนมา
ครับครับ
แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับคว้ามาได้
อืม
ทุกคนเลยมีเหรียญทุกคนติดมือกลับบ้าน
อืม
อืมก็ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปเนาะ
ครับ
ใช่
ถ่ายทอดสดด้วยใช่ไหมฮะทุกช่องเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ทุกช่องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
ก็ผัดผัดเปลี่ยนกันไปนะไปดูกันนะว่าถ่ายทอดสดช่องไหนบ้างช่วงเช้าช่วงบ่ายก็แบ่งกันไป
อืม ครับ
ค่ะแต่แต่สิบหกนี้
ครับแต่ตอนนี้เนี่ยเวียดนามเนี่ยนำห่างมาแล้วนะสามสิบแปดเหรียญทองนะ
ตามทันไหมคะ
โอ้
อินโดนีเซียมาแซงขึ้นมาเป็นอันดับสองเพราะมีสิบสี่เหรียญทองเท่าไทยนะ
<chuckles> อ่า
อ้าว
ส่วนไทยก็อยู่อันดับสาม
เมื่อวานสิบสามอยู่เลย เมื่อวานสิบสามวันนี้แซงเราซะแล้ว
อืม
คอกีฬาต้องรีบ
ใช่
ต้องเชียร์
ให้กำลังใจเลย
เชียร์ไทยต้องได้เจ้าเหรียญทองกลับมา
นะฮะ ครับอ่ะ
เย็นนี้เย็นนี้อย่าลืม
มีอะไรคะวันนี้
มีฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติลาวนะ
อ่าฟุตบอลหญิง
ครับ
ฟอร์มเป็นไงบ้างคะ
สิบเก้านาฬิกาถ่ายทอดสดทาง เอ็น บี ที ทูเอช
อืม
ดี ของเรานะครับ
ฟอร์มฟุตบอลหญิงเป็นไงบ้างคะ
อืม
ชบาแก้วเรา
ฟุตบอลหญิงเนี่ยสถานการณ์ของเราก็ดีนะก็มีชนะมาแพ้มาบ้างชนะมาเสมอมาก็ ต้องลุ้นว่า รอบต่อไปเนี่ยอาจจะต้องไปเจอกับเวียดนามหรือเปล่าก็ต้องดูอีกทีว่าวันนี้ถ้าชนะลาวแล้ว
อ่ะ
ถ้าเมียนมาเขาชนะสิงคโปร์เราจะจบเป็นอันดับสอง รอบต่อไปอาจจะต้องเจอกับเวียดนามเพราะว่าเขาน่าจะจบเป็นแชมป์กลุ่ม อืม
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณคุณพิจิตรกาญจนกุลนะครับ
อืม ใช่ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาอัปเดตต่อ
เดี๋ยวอัปเดตกันต่อ อืมนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม กีฬานี่ถ้าพูดแล้วมันยาว ซีเกม
ยาวยาว มันมันมีเรื่องอะไรแบบให้เราติดตาม
เออ ใช่ มันมีหลายกีฬาเลยไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลเอยอะไรเอย
ได้ตลอด บางชนิดก็มีดราม่า
ใช่ แล้วก็มีแบบ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย มันตำแหน่งตำแหน่งกับเจ้าภาพนิดนึง
อ้าวเดี๋ยวติดตามชมได้ก็เวียนหมุนเวียนกันถ่ายทอดสดให้ได้ชม
ใช่ วันนี้อ้าว
นะ
คุยเพลินๆหมดเวลาซะแล้ว
หมดเวลาซะแล้วเนาะสัปดาห์หน้าเจอกับพวกเราใหม่
ยังไงก็ เวลาเดิมวันอาทิตย์ตั้งแต่เอ่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ
ครับวันนี้
กับคนข่าวเล่าข่าว
คนข่าวเล่าข่าวทีมงานของเราแล้วก็เอ่อผมเอกวินกากนิก
ดิฉันค่ะปิยพันธ์ยังเทียนค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ